วทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการ
แต่อย่าร้อนนะ
ครับผม ครับผม
โอเคฉะนั้นพี่น้อง ตามไป
ไป
มา
โอ้ตามเข้ามา ตำหนักปู่เทพนะครับที่สถานปู่เทพนะครับวันนี้
อ่าตอนนี้เด้อตั้งดีๆเด้อ
อาจารย์โชค
อาจารย์โชคได้โอ้มาที่นี่ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย
โร
นะนะ
อาจารย์
ตอนกันมาก่อนตอนที่จะบรรจุอ่ะ
อาจารย์โชคขออนุญาตปลุกคาถาในตัวก่อนเอาปลุกเลย พนมมือเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตะเตจันตลิเควิมาเมทีเประเตจคาเมตะโรวานาคาหานิเกหาวตุมิขีเตภมาจยันตุเทวาชลตลวิสเมยะขคณปนาคาเตทันตาสันติยังมุนิวรวจนังสาโทเมสุนันตุธรรมสวนกาโรอายมทันตาธรรมสวนกาโรอายมทันตาธรรมสวนกาโรอายมทันตา อามพระเทวานมามิหังตัวจริยังประสิทธิเมอามพระเทวานมามิหังตัวจริยังประสิทธิเมอามพระเทวานมามิหังตัวจริยังประสิทธิเมลือลือลือข้าพเจ้าขออาราธนาปุรุสีตาไฟปุรุสีนาโรปุรุสีเพชรโลกันปุรุสีตาวัวปุรุสีตรงเวปุรุสีปะไร
เดี๋ยวกระโดด
เดี๋ยวจะครอบด้วยมนต์โสรส จะครอบด้วยมนต์ แปดทิศ เรียกว่าจะครอบ ด้วยมนต์เกาะเพชร ให้อาจารย์โชค
ครับ
เวลาอาจารย์โชคไปทำกิจใดๆนะครับ พูดผีปีศาจ ไม่ว่าจะเป็นมนต์ดำ
ครับ
คาทงคาถา จะไม่ก้าวกายอาจารย์โชคได้
ครับ
ก็ขอเอาเกียรติและสำนักทิพย์สถานปู่เทพ เป็นประกันนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากตาอุ
ครับ
คนสุรินทร์ทีวี
ครับ ครับ
และเพชรพารวย อาจารย์โชคคิดถึงปู่เทพ ก็เลยได้แวะมาเยี่ยมเยียน วันนี้จะครอบ ด้วยฤาษีปู่ฤาษีนารอด วันนี้จะครอบเพื่อปัดทุกข์
ค่ะ
ครอบเพื่อปัดโศก
ครับ
ครอบเพื่อปัดโรคครอบเพื่อปัดภัย
ค่ะ
ครอบเพื่อปัดเป่าและเสนียดจันไร ให้หดจงหาย
ครับ
วันนี้ปู่เทพจะครอบเอาความสุข ครอบเอาความรุ่งเรือง ให้บังเกิดแก่อาจารย์โชคให้ดังๆยิ่งขึ้นไปเลยไอ้หนู ให้มีเงินมีทรัพย์มีรถมีบ้าน นะพา YouTube ช่องคนสุรินทร์ทีวีและเพชรพารวย
ครับ
ค่ะ
ครับ
และแฟนเพจตาอุให้คนติดตามเป็นล้านๆให้คนรู้จัก
ค่ะ สาธุสาธุ
อาจารย์โชค ศรีนครศรีขอ อาจารย์โชคแห่งนครศรีขอ
ครับ
ชื่อใหม่นะครับจะตั้งชื่อให้เวลาเราไปทำคลิปต่างๆให้ชื่อว่าโชคนครศรีขอนะครับ คนจะได้รู้
โชค ครับ
โชคนครศรีขอ
โคโชคนครศรีขอ
โชคนครศรีขอ
ใช่โชคนครศรีขอจะได้พาพี่น้องทั้งประเทศร่ำร่ำรวยรวย
ครับ อ่ะ ครับ
นะครับ
ตอนนี้ปู่จะทำพิธี
ครอบแล้วก็ปลุก
เข้าไปปลุก
ให้ของอาจารย์โชคให้ขลังขังยิ่งยิ่งขึ้นไป
ให้ทรงพลังยิ่ง
ครับ
ให้ทรงพลังและมีอำนาจ
ยิ่งขึ้นเข้าไป
ครับ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปให้เป็นคนที่เหนือคน
อืม ครับ
ให้เป็นอาจารย์ที่เหนืออาจารย์
ครับ
ค่ะ
นะครับอ่าเข้าใจป่ะอาจารย์โชค เข้าแล้วนี่
เข้าเข้าแล้ว
เข้าแล้วนี่
เดี๋ยวสักครู่
สามารถทำให้มองเห็นทะลุปูโป่งเนาะ
ใช่
ครับ
นี่เป็นการถ่ายทอดสด
สรัชชังสเสนังสะพันธุงนรินตังปริตานุภาโวสัทธารคตุติภริตวานเมตังสเมตาปทันตาอวิคตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปสิลิสิขาราตาเตจันทเรเควิมาเนทีเปรัเทจะคาเมตรุวนาคเนเคหะวัตตะกุมหิเขเตภูมาจะยันตุเทวาชลาทายะวิสเมยะขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมเลวราจนังสาทโวเมสุนันตุสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขออาราธนาอัญเชิญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดาคุณบรรดาคุณผู้อุปชาอาจารย์ทั้งหลายข้าพเจ้าขออัญเชิญทั้งพระอินทร์พระพรหมพระอิศวรพระนารายณ์เทพพระยดาลุคะเทวดาเทพเบื้องบนเทพเบื้องล่างแม่นางธรณีพระภูมิเจ้าที่
อาจารย์โชคมาบรรจุครับ ไม่ว่าการพูดถึงรุ่งเรือง ปู่เทพ บรรจุให้ อาจารย์โชค
เจ้ากรรมนายเวรที่สิงสถิตณที่แห่งนี้บัดนี้เวลานี้ข้าพเจ้าจะครอบเอาความสุขครอบเอาความรุ่งเรืองปลุกอัคขยันในต้นโตอาจารย์โชคทั้งร้อยแปดต้นจงลงมาสูงจงลงมาสิงสู่นะจงลงมาเป็นนะโมจงลงมาเป็นโมพุทธจงลงมาเป็นพุทธทาจงลงมาเป็นทายะจงลงมาเป็นยะข้าพระเจ้าจะปลุกด้วยนะมะพะทะนะมะอะอุนะชาลิตินะโมพุทธายะรึรึรือรือข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีปู่ฤาษี ทั้งร้อยแปดตน จงประสิทธิผลจงประสิทธิประสาท อักขยันต์ทั้งร้อยแปดในตัวอาจารย์โชค ครูที่ข้าจำได้ก็ดี ครูที่ข้าจำไม่ได้ก็ดี ครูที่อาจารย์โชคจำได้ก็ดี ครูที่อาจารย์โชคจำไม่ได้ก็ดี ขอจงประสิทธิ พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ ติวะกปโตปุณสนุมวเตธาสเตระสมาตัมสริปโรตานุตาทุวิกาโลโตคสุโนปัสสัมนาราชชาวิทวพุสมาสมังอารวะอาปตุปิติอิราชากตาราชาติหังจันโตโรตินังอิสัมลโลโกสัตตพุสุมานกริธาโทอาดัมสามิสาเทภาคาพุทปันทุธรรมบาคาวาทโนอามามวะอวิสุสานุสติ
ตกใจ
อิราชากตาราสติหังจโตโรทินังปิสัมนโลโกสัตตพุสุมานกริธาโทอาสัมสาวิสาเทภาคาพุทปันทุธรรมบาคาวาทโนอามามวะอวิสุสานุสติประสิทธิ์ประสาทแล้ว ประสิทธิ์ประสาทแล้ว ฉะนั้นวันนี้ ปู่ฤาษีนารอดมา ข้าปู่เทพแห่งลุ่มน้ำห้วยทับทัน มา มา หันหน้ามาตรงนี้ เป็นไง อยู่ในร่างอาจารย์โชคมากี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้ว ท่านอาจารย์ปู
อยู่ไหนนะ
หลายปีแล้ว อาจารย์โชคปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไหม มันลั้นตัวเราไหม ไม่ลั้น งั้นปู่ก็ต้องพามันร่ำมันรวยเด้ปู่เอ้ย นะ พาอาจารย์โชคร่ำพาอาจารย์โชครวยเด้อ เกื้อกูลดูแลมันด้วย มันกำพร้าพ่อแม่พี่น้องมันก็ไม่มี วันนี้มีลูกพี่ที่ดูแลมันก็คือตาโอ คนสุรินทร์ทีวี เพจว่าจะเป็นช่องสื่อๆต่างๆยังไงปู่ ปู่เทพนะปู่เทพขอปู่เด้อ ดูแลโชคมันด้วยนะ ยังไงมาแล้วตาอุมีอะไรถามปู่ไหม
มีอะไรถามปู่ไหมท่านคนสุรินทร์ทีวี อ่าถามมาเลยอยากรู้อะไร ตอนนี้ปู่ลงสวมแล้วครับปู่ฤาษีนารอดเคยเห็นไหม
เคยเห็นไหม
ไม่เคยครับ
นี่แหละปู่ตัวจริงลงแล้ว
ปู่ตัวจริง
เข้าแล้วปู่นี่เดินทางมาจากประเทศใดเดินทางมาจากไหนทำไมต้องมาอยู่ในร่างอาจารย์โชคนครศรีขอด้วย
กูอยู่ตั้งแต่เด็กน้อยแล้ว
มาอยู่ตั้งแต่เด็กน้อยแล้ว โอ้เหนื่อยไหม ตอนนี้เหนื่อยไหมตอนนี้ปู่อายุกี่ปีแล้ว
ร้อยเก้าปี
โอ้ร้อยเก้าปี โอ้ร้อยเก้าปีพี่น้องไปลาวก็แล้วกันนะครับร้อยเก้าปี โอ้ทุกวันนี้เดินทางไปกับอาจารย์โชคกันเหนื่อยไหมปู่ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเออจะพาอาจารย์โชคเสริมสร้างบารมีใช่ไหม โอ้ โอ้เวลาอาจารย์โชคถอดถอนคุณไสยอ่ะปู่อย่าอยู่อย่าอย่าหนีไกลจากอาจารย์โชคนะ ให้อยู่ใกล้ๆมันดูแลมันนะอย่าให้มันทำคนเดียวนะปู่ต้องพามันทำได้เข้าใจไหมเออปู่ต้องพามันทำเวลาอาจารย์โชคไปเจิมบ้านหรือดูดวงปู่ก็พามันดูได้เข้าใจไหมทำพิธีกรรมทุกอย่างปู่อย่าหนีจากมันนะถ้าหนีจากมันแล้วมันตายนะเข้าใจไหมเพราะมันเป็นเด็กมันยังไม่รู้เข้าใจไหมปู่ เพราะมันเป็นเด็กฉะนั้นปู่เทพขอฝากขอฝากปู่ดูแลคุ้มครองร่าง คุ้มครองสังขารที่ปู่เข้ามาสิงสู่ได้อย่าพามันทำชั่วนะปู่นะ เข้าใจนะรับปากเด้อปู่เด้อฉะนั้นปู่มาแล้ว ปู่มาแล้ว หวยรัฐบาลไทยจับให้ เอฟ ซี หน่อยได้ไหม
ถามเลยดีกว่ามั้ย
ถามเลยไหม
ถามเลยดีกว่า
ถามเป็นตัวเลย
เอางวดนี้มาทิพสถานปู่เทพให้อะไรกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านมั่งเอา
ปากกา
อ้าว ห้องอีอ่ะ
เก้า
เก้า
อ้าวห้องอีอ่ะ
เก้าหกสี่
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 เก้าหกสี่นะ
โอ้เก้าหกสี่ใช่ไหมปู่
เก้าหกสี่นะ
เอาเม็ดเดียวเลยนะ
เก้าหกสี่
เก้าหกสี่ ฉะนั้นพี่น้องที่กำลังดูคนรินทีวีอยู่เพชรพรวยอยู่และตาอู้อยู่นะครับ
ครับ เก้าหกสี่
ของ
เก้าหกสี่เดี๋ยวไปเอาปากกาเดี๋ยวสมุด
มีปากกาเขียนไหม
ของจริง
สักครู่ครับเดี๋ยวปูลง
ของจริง ของจริงไม่ใช่ของปลอมครับอย่าเพิ่งเหนื่อยนะปู่นะ วันนี้ปู่เทพไม่มีอะไรที่จะให้นะ มีแต่ความสุขมีแต่ความรุ่งเรืองนะปู่เด้อขอให้ปู่ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดูแลร่างดูแลสังขารในโชคหนึ่งอย่าพามันกินเหล้านะเออพามันทำความดีเข้าใจไหมปู่สะสมบุญสะสมบารมีเอาไว้จะได้ดังเหมือนปู่เทพเด้อเออ เอาเขียนหน่อยเก้าหกสี่
เก้าหกสี่
ใจเย็นๆ
อย่าเพิ่งเหนื่อยนะปู่นะ
ตัวเดียวอันนี้รัฐบาลไทยใช่ไหมหรืออะไร
รัฐบาลไทยใช่ไหมเออใช่ใช่รัฐบาลไทย
เก้าหกสี่
อ่ะ
เก้าหกสี่มีสองตัวไหมปู หรือตัดเอา
เจ็ด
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 แปด
เจ็ดแปด
แปด
เกิดมาเองเท เกิดแค่เจ็ดเจ็ดแปดมาเองเทปู
เจ็ดแปด
มันทั่วไปยังหรือเปล่า
ไอแท้ตัวนี้เด้ลอดแท้บอ ลอลอลอชะมัดชะเมยเน่นุไป
เจ็ดแปด เลขเจ็ดเอาชัดๆหน่อยครับ เจ็ด
เลขเจ็ดชัดๆนะปู่นะ
ครับขอเจ็ดชัดๆหน่อยครับ
มาอยู่ในร่างอาจารย์โชคก็พาอาจารย์โชคสร้างความดีเด้อปู่เด้อ
เจ็ด
เพราะมันเป็นคนจนปู่ ทำยังไงก็ได้ให้อาจารย์โชคได้มั่งมีสีสุขพา เอฟ ซี ทั้งประเทศร่ำร่ำรวยรวยเด้อ
ครับ
ใช่ไหม
ชัดครับผมเจ็ดแปดกับเก้าหกสี่เก้าหกสี่แล้วก็เจ็ดแปดนะครับ
ครับ ครับ
ปู่ฤาษีนารอดลงล่างใช่ไหมครับลงล่าง
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีนารอด
ฤาษีมารอด
เก้าหกสี่เจ็ดแปด
ลงล่าง
ศรีนครศรีขอ
อาจารย์โชคศรีนครศรีขอ
ครับอาจารย์โชคนครศรีขอ
มีอะไรฝากถึงลูกศิษย์ไหมปู่
มีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ไหมไม่มีใช่ไหม งั้นคนที่เจออาจารย์โชคคนไหนที่ได้เจออาจารย์โชคเป็นบุญ คนไหนในคลิปนี้ถ้าเห็นอาจารย์โชคที่เห็นปู่ฤาษีศรีนครศรีขอเข้าก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยนะ
ครับ ครับ
ใช่ไหม เออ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 อย่างเดียวเลย
อืม
เออพูดไม่ค่อยชัดอะคุณแก่ร้อยเก้าปีนะ
แก่ร้อยเก้าปีละ
อืม
ร้อยเก้าปีนะ
ครับ
งั้นปู่พนมมือขึ้นเดี๋ยวปู่เทพจะครอบฤาษีนารอดเพื่อไม่ให้มันเสื่อมคลายให้นะณครอบโมครอบ พุทธครอบทาครอบ ข้าพระเจ้าปู่เทพลุ่มน้ำห้วยทับทัน ครอบเศียรอาจารย์โชคด้วยเศียรปู่ฤาษีนารอด ข้าพเจ้าครอบเพื่อปัดทุกข์ ครอบเพื่อปัดโศก ครอบเพื่อปัดโรคครอบเพื่อปัดภัยครอบเพื่อปัดเป่าเสนียดจันไรจงหดจงหาย ข้าพเจ้าครอบเอาความสุข ครอบเอาความรุ่งเรือง จงบังเกิดแก่อาจารย์โชคเด้อปู่เด้อ สาธุนะเคลื่อนโมครพุทธอนทาเลื่อนยะเลื่อนดุดลอยนะโมพุทธายะสาธุ
สาธุสาธุ
ไปแล้ว
ไปแล้ว
อืมสาธุ
เอาไป
ปู่ไปแล้ว เป็นไงสว่างสว่างไหม
อืมโล่งเลย
โล่งเลยวะ
โล่งเลย
อ่ะ
สว่างเลย
ผมไม่ได้ลงนาน
ไม่ได้ออกนะเข้าเข้าล่างนานแล้วเนาะ
อาจารย์โชค
อันนี้